สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่กิฟและน้องฟิโอนาเราสองคนจะมาสาธิตวิธีการถือคาร์ซีทที่ถูกต้อง โดยที่แม่ๆไม่ต้องมานั่งปวดหลัง สามารถหิ้วลูกน้อยไปไหนมาไหนได้ตามลำพัง โดยที่ไม่ต้องพึ่งแรงพ่อนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยในการเดินทางทุกครั้ง ผู้ปกครองควรฝึกให้ลูกน้อยนั่งคาร์ซีทตั้งแต่ยังแบเบาะนะคะ แม่จะขอเริ่มจากวิธีการที่คนส่วนใหญ่นิยมถือกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียมพรีเซนเตอร์ วันนี้พรีเซนเตอร์ของเราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ให้ลูกน้อยนั่งในคาร์ซีท จากนั้นรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เข็มขัดที่รัดไม่ควรแน่นไปหรือว่าหลวมไป วิธีการเช็คว่าสายรัดไม่แน่นไปหรือว่าหลวมไป ให้ใช้นิ้วทั้งสองนิ้วสอดเข้าไปด้านใต้ตัวล็อก ตามที่เราวงกลมสีขาวไว้นะคะ ถ้านิ้วทั้งสองนิ้วของเราสามารถลอดผ่านได้พอดี ไม่แน่นจนเกินไปหรือว่าไม่หลวมจนเกินไป แสดงว่าสายรัดนั้นพอดีกับลูกน้อยแล้วค่ะ มาดูวิธีที่คนส่วนใหญ่นิยมถือกันก่อนนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านนี้จะยกขึ้นมาทั้งคาร์ซีทแบบนี้เลยค่ะ วิธีนี้ต้องใช้กำลังเยอะ แล้วก็จะปวดเมื่อยไปทั้งตัว ถ้ากำลังไม่ดีจริงๆ ยกได้ไม่นานค่ะ ไม่เอาไม่เอาค่ะแบบนี้ วิธีที่สองก็คือใช้แขนคล้องเข้าไปแบบนี้ จะทำให้ทั้งปวดแขนแล้วก็ปวดไหล่ แบบนี้ก็ไม่ทำนะคะ วิธีที่สามแม่เห็นตอนพาน้องไปหาหมอเนี่ยแหละค่ะ ยกกันมาทั้งคาร์ซีทแบบนี้เลย แบบนี้ก็เดินไม่สะดวกนะคะ เรามาดูวิธีที่ถูกต้อง และไม่ต้องใช้กำลังเยอะในการถือกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องหันลูกน้อยเข้าหาเรา ใช้แขนด้านที่เราถนัดที่สุด จากนั้นใช้แขนสอดเข้าไปด้านใต้ของด้ามจับ แล้วใช้มือถือตรงปุ่มด้านข้างที่ติดกับด้ามจับ จากนั้นก็ยกขึ้นมาทั้งคาร์ซีทได้เลยค่ะ แบบนี้จะไม่ทำให้ปวดไหล่ที่สำคัญคือเดินได้ไกลแล้วก็เดินได้นาน แม่ก็ไม่ต้องพึ่งแรงพ่ออีกต่อไปแล้วนะคะ จะเดินไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่น จะเต้นก็ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเต้นทำไม ลูกก็คงงง ยัง ยังไม่หยุดอีกแม่ นี่คงเป็นผลข้างเคียงจากอาการของคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านทั้งวันนะคะ แม่แม่สามารถนำวิธีดีๆที่เราแชร์ไปใช้ได้นะคะ ได้ผลยังไงกลับมาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะ เข้าไปทักทายพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook Meet the Waldon ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยค่ะ และกดติดตามหรือว่า Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำวิดีโอต่อๆไปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ แม่พยายามให้ทุกคนได้เห็นรอยยิ้มของฟิโอนาด้วย energy ทั้งหมดที่แม่มีอยู่ ได้เท่านี้จริงๆค่ะ ฟิโอนาหน้านิ่งซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ